ตัวศิลปะนั้นมันทรงคุณค่ามากมาย แต่ตัวศิลปินเอง ก็ต้องมีศีลธรรม ดังนั้นศิลปะศิลปินศีลธรรมมันจึงอยู่ด้วยกัน
บุคคลที่ทำให้ศิลปินตาบอด สามารถใช้สีในการสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาได้นั่นก็คือ ครูสาย พรไพลินตันเจริญ
สีตัวอย่างในของ The Nose อะค่ะ ตอนนี้เราทำสีมาตรฐานขึ้นมาทั้งหมด ห้า สีเนาะ คือสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาว สีดำ คือสีเบสิกที่นักศิลปะทุกคนต้องใช้ในงานอย่างเงี้ยค่ะ สีเหลืองดมแล้วรู้สึกสว่างอยู่ในที่โล่ง ก็ถ้าสีแดงก็คงจะเป็นแบบดมแล้วก็จะรู้สึกว่าหวาน แต่ฉุน แล้วก็สีน้ำเงินก็คือแบบเหมือนลงไปว่ายน้ำในที่แบบลึกๆหน่อย แต่ไม่ใช่ดำมืดนะ มันก็จะเป็นแบบกว้างๆ คล้ายๆกับสีเหลืองเลย แต่จะรู้สึกเย็นกว่า สีขาวก็จะรู้สึกว่ามันบริสุทธิ์ มันสะอาด สีดำก็คือ มันต้อง อึดอัด มืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าในทางศิลปะ คนทำงานศิลปะจะรู้เลยว่าถ้าเอาสีไหนไปผสมกับสีดำแล้วอะ ไม่ มันจะไม่มีความสามารถในการพุ่งหนีสีดำได้เลย ดังนั้นพอลงไปปุ๊บมันจะต้องแบบเหมือนถูกบีบอย่างเงี้ย อันนี้คือโจทย์ที่ให้กับนักออกแบบกลิ่นไป พอนักออกแบบกลิ่นได้ keyword ได้คำพูดเหล่านี้มาค่ะ เขาก็เลยไปออกแบบกลิ่นเฉพาะมาให้กับสีนั้นๆ เพื่อที่ว่าคนที่ดมแล้วเนี่ยต่อให้จำเนี่ยก็จำไม่ได้ <laughs> แต่จะรู้สึกไปกับสีได้ผ่านความทรงจำผ่านกระบวนการที่เขาเคยผ่านมา
ได้เวลาที่ต้อมจะมาถ่ายทอดโจทย์ความหวังจาก Art Master ลงบนผืนผ้าใบ มาดูกันครับว่างานของต้อมจะออกมาเป็นอย่างไร
จริงๆ จากโจทย์เนี่ยผมถึงความหวังแล้วผมก็นึกถึง อะไรที่มันเป็นเหมือน เหมือนนามธรรมอะไรสักอย่างก็เลยนึกถึงธรรมะจะชอบฟังของสมเด็จพุทธทาสแล้วก็ของหลายๆท่านแต่ชอบที่สุดคือของสมเด็จพุทธทาสเราได้ฟังหลายๆอย่างคือมันบางทีท่านเล่าจะมีธรรมะสอดแทรกเหมือนเอานิทานเซน ไปผสมอยู่ด้วยเต่าแบกคัมภีร์ มันเป็นเหมือนศิลปะที่สอดแทรกอะไรอยู่อีกชั้นหนึ่งมันเป็นอะไรที่มาให้คนได้เกิดความสงสัยเกิดแง่คิดแล้วอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยเลยเอาตรงเนี้ย ที่เราได้ฟังมาสรรสร้างเป็นงานศิลป์อีกทีหนึ่ง
และ commentator ที่จะมาให้คำแนะนำในวันนี้ก็คือ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และอีกหนึ่งปรมาจารย์ทางด้านศิลปะที่จะมาให้คำแนะนำในการสร้างงานศิลปะในครั้งนี้ก็คือ อาจารย์ปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แม่ต้อม โอ้โห ดูของต้อมปั๊บเนี่ย ตรงกึ่งกลางด้านบน เป็นเส้นแบบรอยนิ้วมือสี่นิ้วจั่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 วโอ้โห มันมากเลย นะรูปต้อมนี่คิดอะไรแล้วเป็นยังไง ไหนลองบอกมาหน่อยสิ
จริงๆผมจะให้ มันเป็นเหมือน สอดแทรกธรรมะอยู่ครับ เหมือนเป็นนามธรรมอยู่ในนั้น
อืม
ฮะเป็นปริศนาธรรมด้วยฮะ
อ่า
จริงๆผมชอบงานปั้น เมื่อต้องมาทำงานเส้นก็เลยจะเอาอารมณ์จากเส้นแทนเพื่อมา มาสื่อ โดยให้อารมณ์เส้นที่หนา
อ่า
หนาโดยเป็นเส้นตรงเนี่ยฮะเพื่อแสดงถึงคนเราเนี่ยมองที่เปลือกก่อน
ชั่วชั่ว
ผมให้สิ่งนั้นอ่ะเป็นเหมือน เหมือนคัมภีร์ซ้อนทับซ้อนทับกันอยู่
อืมตอนทับทับ
อ่ะฮะ แล้วแล้วสุดท้ายตัวผมพยายามให้เป็นเหมือน เป็นเต่า เต่าที่หันข้าง
อ่า อ่า
ฮะ
ครับ
โดยที่ใช้ texture ที่วน
อืม
อ่า
อ่ะฮะ
ฮะ
วนแล้ว หน้าของมันเนี่ย ผมพยายามทำให้มันออกจะเหลี่ยมๆที่แบบไม่ไม่ ไม่ได้มีไม่ได้มีหน้าอยู่แล้ว มันเป็นเหลี่ยมอ่าฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหัวมันอยู่นู่น
ฮะฮะ
เห็นแล้วเห็นเต่าแล้ว
คือ อ่าฮะ
พอพูดปั๊บเห็นเต่าเลยเออ
โดยที่ ไม่มีหน้าเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่า จริงๆมันเป็นศีลธรรมที่คนอ่ะจะมอง มองตัวเต่าที่เป็นหินที่ไม่มีอะไร แต่มองเห็นข้างบน คนจะไปตีความที่ข้างบนมากกว่า โดยที่ไม่ยึดถึงสิ่งที่อยู่ข้างใน มองแค่เปลือกมันฮะ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในคนยังไม่ได้คิด
อ่า
ตรงเนี้ยพอเต่าเนี่ยเขาปฏิบัติด้วยตัวเองเขารู้ โดยละทิ้งจากกิเลสที่มันไม่มีไม่ต้องมองเห็นไม่ต้องรับฟังอะไร เหมือนเป็นหางที่ออกมาเหมือนเป็น บัวครับที่พ้นน้ำ
อ๋อโอเค
นี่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 
นะ
เลยเอ้ยเป็นเลยนะ
เป็นบัว เป็นเป็นที่เขาพูดเลยทุกอย่างต้อง
เหมือน
ฮะ
เขียนเป็นตาเห็นเลยนะ
โอ้ต่อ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 
อืมอืม
ครับ
กำลังมันกำลังได้อารมณ์โอ้โหนี่ไม่เห็นดอกบัวมาแล้ว
แล้ว แล้ว แล้วเส้นข้างที่อยู่เป็นเหมือนมุมสามเหลี่ยมที่เราทำ
เออ นี่เห็นแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับครับ
สี่ฝั่งเนี่ย
ปั๊บ เออ
ฮะ
แล้วก็มีเส้นปะจริงๆผมพยายามไม่ให้เป็นเส้นเดียวคือว่ามันมีทางที่ไปต่อได้อีก คือไม่ได้หยุดแค่ตรงตีกรอบให้มันเลย
ครับ อ๋อเนี่ยปะปะเป็นจุดจุด
มันมีทางที่จะต่อยอดออกไปทางอื่นได้อีกอะไรเงี้ยมันจะ
อ่า
อืมอืม
ฟ้าง อยู่ที่ อารมณ์ตรงนั้นให้คุณนึกถึงอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอคุณได้ตรงเนี้ยมันจะแบบ คืองานศิลป์ตัวเนี้ยอยากให้มันไปต่อยอดให้กับคนว่า
อืม
คิดคิดอันนี้ให้งานตรงนี้มันให้อะไรกับคุณไม่เพียงเป็นแค่เส้น แต่มันให้ ให้อะไรในใจคุณได้คิดอะไรกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม มันเป็นอย่างที่มันพูดทุกอย่างเลยต้อมเนี่ย
รูปฮะ รูปเป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม
รูปธรรมนั้นเนี่ยไม่ใช่นามธรรม
ฮะ ฮะ
นี่พูดได้มีเต่ามีหัวเต่ามีดอกบัวที่หางมีคัมภีร์ซ้อนกันอยู่
ฮะ ในคัมภีร์ ครับ ฮะ
โอ้โหอันนี้เขียนแบบตาเห็น
ครับ นี่แสดงว่า งานปั้นของเรามันสามารถถ่ายทอดมาในงาน
เป็นเพนได้
เพนได้นั่นก็คือ การมองอะไรที่เป็นรูปทรงที่เป็นนามธรรม
อืม
จะเป็นให้เป็นรูปธรรมได้
อืม
นะ เนี่ยพอเห็น พอพูดถึงความเป็นเต่าคัมภีร์ดอกบัวมันชัดเจนมากเป็นเป็นรูปทรงที่เป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรมเลย
นี่ท่านผู้ชมฮะ เขาทำปั้น เขาบอกว่าง่ายกว่านะปั้นเนี่ยเขาเลยจับได้จับต้องได้สามารถบี้ให้เป็นจมูกได้บี้ให้เป็นตาได้ นะในรูปปั้นเนี่ยเขาสามารถรูปและบิด ให้สวยในใจเขาได้ แต่เขาบอกว่ารูปวาดเนี่ยเขาไม่เคยทำนะผมก็บอกเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะอารมณ์ของความรู้สึกอย่าไปคิดถึงรูปร่างจงแสดงออกด้วยอารมณ์ สุดท้ายเขาก็ยังยึดอยู่ในรูปร่างอยู่ดี
มันเหมือน
เขาเป็นช่างปั้นเขา
คือแทนที่จะเป็นดินอะไรเป็นสีปั้น
เออเป็นสีปั้นเนี่ยเขาเป็นสีปั้น
เป็นสีปั้นเป็นรูป
นะแปลกแปลกไปอีกอย่างหนึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่าอัศจรรย์ใจ ตกใจ และชื่นชมมากๆสุดยอดก็คือ วิธีคิด คำพูด ไม่นึกว่าคนตาบอดจะพูดได้เก่งขนาดนี้อันนี้สำคัญมากในหลักความคิดในการแสดงออกทางความคิด ในวิธีคิดต่างๆสุดยอด
ผมเองทำงานศิลปะมาเกือบทั้งชีวิตแล้วเนี่ย ผมรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าผมไม่เชื่อเลยแต่แรก แทบไม่น่าเชื่อ ว่าจะได้เห็น คนที่ เป็นศิลปินโดยไม่ต้องใช้สายตาในการเขียนภาพ งานศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องของคนทุกคนที่สามารถ จินตนาการสร้างสรรค์และทำงานศิลปะได้ ครูสอนก็สามารถที่จะใช้กลิ่นเข้ามาผสมในสี ให้เกิดจินตนาการให้เกิดความทรงจำเรื่องนี้ถือว่าชาญฉลาดมากผมเองยังเรียนรู้งานศิลปะในเรื่องนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ให้ผมเอาเรื่องนี้ไปคิด มันเป็นเสน่ห์ของงานศิลปะที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ผมอยากให้ทุกคน ได้เรียนรู้หรือว่าได้เสพงานศิลปะในลักษณะนี้
อาจารย์ให้กำลังใจใน ในผลงานมันมันไม่ใช่เพียงแค่งาน งานศิลปะมันสอดแทรกอะไรอยู่ให้คนได้ คิดให้คนได้เกิดอะไรบางอย่างเงี้ยมันรู้สึก รู้สึกดีใจแล้วอาจารย์บอกว่าให้ ต่อยอดต่อไปเงี้ยมันรู้สึกมีกำลังใจมีพลังอยากจะสร้างสรรค์สิ่งอื่นต่อ
สัปดาห์หน้าจะได้พบกับศิลปินคนไหน ในรายการ The Blind Art Project ติดตามได้ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี แล้วพบกันครับ